สวัสดีค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะมาเน้นให้อีกจุดหนึ่งที่สแกมเมอร์ใช้บ่อยๆนะคะก็คือจะส่งหนังสือเดินทาง ส่ง ไอ ดี หรือส่ง ใบขับขี่ของเขามาเพื่อพิสูจน์ว่าสิ่งที่เขากำลังคุยกับคุณเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะคะ อันนั้นแหละคือสแกมเมอร์เลยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นเคสที่ว่า มาหลอกรักออนไลน์นะคะแล้วก็ฝรั่งเนี่ยกำลังจะเดินทางมาหา ระหว่างทางเนี่ยมีปัญหานะคะไม่สามารถที่จะมาเมืองไทยได้และต้องการให้สาวไทยเราเนี่ยช่วยโอนเงินนะคะเข้าบัญชีเขาหน่อยไม่ว่าจะช่วยค่าเดินทางนะค่าประกันค่ารักษาพยาบาลค่าติดตมค่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เขากล่าวอ้างขึ้นมานะคะ โดยบอกเราว่าเออขอยืมเงินจากเราก่อนนะคะ แล้วเขาจะคืนทีหลังโดยส่งหลักฐานมาให้นะคะบางคนเนี่ยก็ถึงขั้นที่ว่าจะฆ่าตัวตายนะคะ โดยจะให้สาวไทยเนี่ย ช่วยเหลือค่าเดินทาง ก่อนนะคะ และเมื่อเช้าเนี่ยก็มีอยู่คนหนึ่งนะคะที่ส่งมาถามก็คือ ฝรั่งก็แจ้งว่า เอ่อมีโปรเจกต์ในเมืองไทยนะคะ ทีนี้คือติดปัญหาเรื่องเปิดบัญชีนะคะก็เลยให้สาวไทยเนี่ยไปช่วยเปิดบัญชีก่อนนะคะ แล้วเขาก็จะเอาไปใช้ในบริษัทนะคะเพื่อซื้อวัสดุอุปกรณ์ต่างๆในโครงการของเขานะคะ ถ้าเจอแบบที่ให้เราไปช่วยเขาเปิดบัญชีในเมืองไทยนะคะแบบนั้นก็คือคุณเจอสแกมเมอร์ และเขากำลังจะเอาบัญชีของคุณเนี่ยไปใช้ในการฟอกเงินนะหรือรับเงินโอนจากคนที่เขาไปโกงมานะคะถ้าเจอแบบนี้เนี่ยให้รีบไปปิดบัญชีซะนะคะพอปิดบัญชีเสร็จเนี่ยไปที่สถานีตำรวจไปลงบันทึกไว้เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจนะคะ สรุปแล้วนะคะถ้าเกิดว่าฝรั่งออนไลน์ที่กำลังคุยกับเราอยู่เนี่ยพยายามที่จะพิสูจน์ว่าสิ่งที่เขาพูดนะคะเป็นความจริงนะคะและส่งหลักฐานสำคัญ ที่เป็นเอกสารสำคัญนะคะมาให้เราทาง ไม่ว่าทาง ไลน์ ทาง WhatsApp นะคะหรือทาง Facebook หรืออีเมลอะไรก็แล้วแต่นะคะ เพื่อพิสูจน์ว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเป็นความจริงทุกอย่าง อันนั้นแหละคือสแกมเมอร์นะคะ เพราะคนปกติธรรมดาไม่จำเป็นต้องพิสูจน์นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเขามีปัญหาจริงๆนะหนึ่งติดต่อสถานทูตสองติดต่อคนในครอบครัวของเขาไม่ใช่มาติดต่อสาวไทยที่เพิ่งรู้จักกันออนไลน์ไม่กี่วันนะคะ อันนี้ขอให้สาวๆของเราจำไว้นะคะอย่าไปหลงเชื่อเพราะเขาส่งเอกสารพวกนี้มานะคะเพราะเอกสารที่เขาส่งมาทุกอย่าง เป็นของปลอมหมดค่ะ นะคะ โอเคจ้า ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ก็ให้ฝากข้อความไว้ใต้โพสต์นี้นะคะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ